สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีกับทางคลิปนี้นะครับก็คือช่อง อยู่ในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ถ้าไม่ใช่ช่องนี้คลิปนี้ไปปรากฏอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ช่องนี้ก็แสดงว่า นะครับเอาของผมไปนะครับผมเนาะ <coughs> โอเคนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไป รับชมรับฟังนะครับในรายละเอียดเนี่ยในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินหรือเพื่อความมงคลเพราะว่า นะครับผมตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับและที่สำคัญเลยนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเป็นสิ่งไม่ดีนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย นะครับ ในเมื่อ <coughs> ตัวเลขนะครับ เป็นเลขมงคล การวิเคราะห์นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับ <coughs> มาดูกัน ปาฏิหาริย์ไหมล่ะครับทีนี้ ที่สุดจริงๆนะครับของลาวพัฒนานะครับ ผมก็งงเหมือนกันมาเฉย <laughs> นะครับ นะครับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสมาชิกกับทางช่องเรานะครับนี่เลยนะครับก็เลือกกด fish เข้ามาสมัครนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะอยู่ระดับไหนเอ่ยอะไรยังไงนะครับมีใครอยากอยู่ระดับนี้ไหม <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับก็ว่ากันไปเนาะนะครับ <coughs> นะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับนี่ผมได้โพสต์ให้เห็นไหมคลิปฮานอยคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ให้ดูว่าผมโพสต์ก่อนอยู่แล้ว ดูนี่ฮะ ลาวครับวันที่4นะครับวัดใจเลข4ครับ4045ผมทำไมไปใส่56ผมทำไมไม่เอา46 โอ้ยนะครับ เนาะเกือบแล้วนี่ เฉียดไปเฉียดมาเลยผมว่าเลยเชียว นะครับว่าเลยเชียวทุกคนทุกท่านเป็นไงสมาชิกนะครับนะครับ ส่วนนะครับ ผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็เป็น FC กันนี่แหละนะครับผมทุกท่านนี่แหละก็มีพระคุณทุกท่านนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าผมจะแบ่งแยกอะไรนะ ก็ เรามาดูกัน ผมว่าผมได้พูดชัดเจนนะ ผมพูดชัดเจนว่ายังไงบ้างถ้าคนฟังก็จะรู้แหละนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของผลรางวัลวันนี้นะครับ 444 ครับ669นะครับ444 669เชื่อหรือยัง นะครับเชื่อผมหรือยังว่ามันจะมีเลขไม่เกิน3ตัว นะครับเชื่อไหม นะครับผมยังหาวิธีที่จะดักไม่ถูกเลยว่า เราจะดักยังไง มันมีเลขไม่เกิน3หลักไอ้3ตัวครับในภายใน4หลักเนี่ย1,110หน่วยเนี่ย วันนี้มีแค่469มีแค่3ตัวนะครับแถมหลักหมื่นกับหลักแสนก็มีเลข4มีแค่เลข3ตัวทั้งหมด6หลัก นะครับ อะไรก็เป็นไปได้ผมบอกแล้วไง นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะดักยังไงเนี่ยไงครับสำคัญเลยอะ ทีนี้ มาดูกันก่อน เลขดับครับ ดับหลักพันครับ6กับ7ออกเลข4ครับ ดับหลักร้อย0 1 7ครับออกเลข6ดับอยู่3เลยนะครับ ดับหลัก10ครับ3กับ4ครับ ออกเลข6ครับ ดับหลักหน่วยครับ2กับ3ครับออกเลข9ดับอยู่ครับ9ตัว9 9ตัวดับอยู่ทั้งหมด เลขเด่นครับ5ไม่มาครับมา6ตัวเดียวครับมายับเลยครับ6 2ไม่ยับหรอกมา2นะครับ64ไม่ได้ประกบให้นะครับให้แต่65กับ63 63ทำไมไป65ทำไมผมไม่เอา64หน้าตีตัวเองนะ <laughs> โอ้ย นะครับแล้วก็ออก669ทุกคนดูนี่ครับทีนี้ เหมือนผมพูดเป๊ะเลยเบิ้ลถ้าจะมาได้แค่ล่างครับมาล่างครับเบิ้ลล่างครับ44เนี่ย นะครับ พี่น้องถ้ามาได้แค่บนไม่มานะครับช่างเขานะฮะ44เนี่ย2ตัวนะครับสำหรับที่ที่ดู6ตัวนะครับอันนี้2ตัวสำหรับพื้นที่ที่ดู4ผล4ตัวนะครับสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปผมบอกเลข4ตัวเดียวเป็นไงบ้างครับ1เม็ด2เม็ด3เม็ดครับ4มาเป็นไงกองมาเลยครับ กองมาเลย นะครับผมว่าแล้วกองมาเลยนะครับ ผมอยากจัดแบบมันจะดักยังไง ทำให้แบบ <coughs> รู้ทั้งรู้อะว่า3หลักเนี่ยจะมีเลขแค่3ตัว ดักยากอยู่เหมือนกันนะครับเกือบนะครับผมบอกแล้วว่า เบิ้ลเลขที่สำคัญเนี่ย เกือบมาตัวนี้เห็นไหมคอมมาตัวนี้เนี่ย66ถ้ามาตัวนี้ก็น่าจะเปรมกันอีกนะครับดีไม่ออกตอง4นะครับ <laughs> นะครับผมอ่ะก็โอเคนะครับวันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้าตามสเต็ปนะครับเพียงแต่มันไม่ได้เข้าแบบ2ตัวล่างที่พื้นที่ที่ดูผล4ตัว นะครับถ้าเข้าแบบพื้นที่ดูผล4ตัวก็น่าจะ จวดจ้าดกันอยู่แต่ที่เขาดูผล6ตัวเขาก็จะไม่เข้าไงทีนี้ นะครับผมบอกแล้วไม่ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยที่จะมาเบิ้ล เนี่ยไม่หลักไม่ตัวเนี้ยก็หลักเนี้ย เหมือนที่ผมพูดเลยครับ นะครับ เบิ้ลไม่น่าจะมาบนก็ไม่มาจริงครับแล้วหามไหมผมถามนะครับ เนี่ย ผมบอกด้วยว่า ระวังเลยเนี่ย หามเนี่ย ก็จริงครับมีทั้งหมด270ตัวนะครับ มีทั้งหมด270ตัว <coughs> มาดูของวันที่ เดี๋ยวนะวันที่4เนี่ย5 6วันที่7เนาะนะครับวันที่7นะ7จันทร์ที่7นะครับเดือน11ปี65นะครับ ดับเหมือนเดิมนะครับ พัน ร้อย <coughs> สิบ และหน่วย ดับน่ากลัวมากดับ4ตั้งกลางอยู่ตรงเนี้ยดีมันไปหน้าหมดเลยนะฮะ <coughs> น่ากลัวจัด ออกมาได้เนาะน่าจะ4 4 4ไปเลยนะครับ <coughs> วันหน้าเนี่ย ทีนี้เราดูเลขดับกันก่อน ดับหลักพันนะครับ งวดที่แล้วดับ6กับ7เนาะก็ดับอยู่นะครับผม <coughs> 4 5ครับ หลักร้อยครับ1 2 7ไม่ใช่ครับ1 2 9 1 2 9หลัก10 8ครับผม8กับ9นะครับ ดับหลักหน่วยนะครับ หลักสุดท้ายงวดที่แล้ว2กับ3เนาะ8กับ9ครับ ทีนี้มาดูเด่นนะครับทีนี้ เด่นจะอยู่หรือไม่ นะครับอย่างไร เรามาลุ้นกัน เลขมันมีการเขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนชุดเลขนะครับ มันอาจจะออกไม่เหมือนกับที่เคยออกมานะครับ เราดูนะครับจะเป็นเหมือนที่ผมบอกไหม ผมจึงต้องเช็คนานหน่อยนะครับ 7น่าจะมาในโซนของเลขพวกนี้แล้ว นะครับ7 3 7 3 1 7 3 1 0ประกบนี่ยากจริงๆออกอย่างเงี้ยนะครับ ไล่เลยดีกว่า ลูกลักไปเลยนะครับ70ครับ71 72 73ลูกรักผมอยู่แล้ว72 73นะครับทิ้งไม่ได้เชียวนะครับ31 10 <coughs> นี่371 721 017 321อีกสักตัวเผื่อมา <laughs> นะครับ8 7 1นี่นะครับทีนี้มาดักกัน นะครับดักตัวแดงๆพวกนี้ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่7เนี้ยเราดูจะเป็นเหมือนที่ผมว่าไหมนะครับ วันจันทร์ที่7ผมคิดว่า จะมีเลขไม่เกิน3ตัวจาก4หลัก1,110หน่วย นะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะมีเลขไม่เกิน3ตัว นะครับ จะมีเลขไม่เกิน3ตัว <coughs> พี่น้อง ล่างครับ นะครับ เบิ้ล บนครับ หามด้วยนะครับ เบิ้ลบนครับ หาม นะครับที่จริงเบิ้ลหามนี่มันอยู่ชุดเดียวกันนะครับถ้าเป็นหลักร้อย10หน่วยนะครับเพียงแต่เบิ้ลเนี่ย ก็จะพิกัดแคบลงไปก็คือ10กับหน่วยอย่างนี้ นะครับหามเนี่ยมีโอกาสมาตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ารวมกัน3อย่างก็มีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหามมีทั้งหมด270ชุด นะครับเข้าใจตามนี้เนาะนะทุกท่าน นะครับผมดูจะมามันที่ผมบอกไหม นะครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับก็อาจจะส่ง หัวใจนะครับพร้อมกับพิมพ์คำขอบคุณได้นะครับข้างๆคำว่ากดแชร์นะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโชคดีมีชัยนะครับจากนี้ตลอดไปเป็นกัลยาณมิตรนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับผมกราบขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ